สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะ พบกันรายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้กับดิฉันชลรัศมีงานทวีสุขนะคะ วันนี้ดิฉันมาที่กระทรวงแรงงานค่ะ เพราะทราบมาว่ารัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานเขาจัดตั้งศูนย์ที่นี่มีงานทำหรือว่า Job Ready Center ขึ้นทั้งหมด 11 แห่งทั่วประเทศนะคะ โดยศูนย์นี้ค่ะจะเป็นศูนย์ที่ช่วยให้ผู้ที่จบการศึกษา โดยเฉพาะปริญญาตรีได้มีงานทำนะคะ ได้เข้ามาดูว่าตัวเองนั้นมีความเหมาะแล้วก็ถนัดกับอาชีพอะไร แล้วยังมีการฝึกทักษะตลอดจนดูแลพร้อมที่จะออกไปประกอบอาชีพด้วย โอ้โห ครบวงจรแบบนี้นะคะ ต้องมาดูแล้วค่ะว่า ศูนย์ที่นี่มีงานทำจะสามารถช่วยให้ผู้ที่จบการศึกษามา มีงานทำได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เราอยู่ที่นี่ไปไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ มารออยู่ที่ศูนย์ที่นี่มีงานทำหรือว่า Job Ready Center ด้วยตนเองเลยนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้หนูเดินเข้ามาค่ะ ก็เห็นมีน้องที่จบปริญญาตรีกำลังเข้ามาสมัครงานด้วย
ครับ
นะคะถามถึงสถานการณ์ในตอนนี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการว่างงานผู้ที่จบปริญญาตรีสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เรียนนิดนึงว่าประชากรประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ60 ล้านคนนะครับ แล้วก็เป็นวัยทำงานอยู่ที่ประมาณ38 ล้านคน แล้วก็มีงานทำงานเนี่ยอยู่ที่37 ล้านคนนะครับและมีอัตราการว่างงานเพียง 1.1% เท่านั้นเองนะครับหรือว่าน้อยเป็นอันดับที่ 4 ของโลกเลยนะครับ
ค่ะ
แต่นี่คือตัวเลขที่เกิดขึ้นมาคือเป็นการสำรวจในช่วงพฤษภาคมว่า มีปริญญาตรีที่ยังไม่มีงานทำอยู่ที่ประมาณ 170,000 คนนะครับ
แต่ถ้าดูตัวเลขก็ต้องถือว่าเราดีกว่าในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอันดับ 4 ของโลกที่ ตกงานมากที่สุดครับนะครับ
ค่ะแล้วศูนย์ที่นี่มีงานทำล่ะคะที่มาที่ไปของการเกิดศูนย์แห่งนี้
พอเราได้ข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเขาก็น่าจะมีอะไรที่รองรับนักศึกษานี่ก็ได้วางแผนที่จะรองรับนะครับเปิด
ค่ะ
ขึ้นจำนวนศูนย์ทั่วประเทศนะครับ ที่ว่าศูนย์ที่มีการทำเพื่อให้น้องๆนักศึกษานี้ที่ยัง อยากจะ เข้าหาข้อมูลของการว่างงานเนี่ยได้มาพบและมารับคำแนะนำซึ่งศูนย์นี้ก็มีระบบอยู่ด้วยกัน3
ค่ะ
4 5 ส่วนด้วยกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอเข้าไปดูได้ไหมคะว่าข้างในนี้นะคะที่บอกว่าแต่ละสถานีเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ให้ท่านรัฐมนตรีได้ให้เกียรติพาไปชมเลยค่ะ
เรียนเชิญครับเลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าในศูนย์ดูทันสมัยแล้วก็คึกคักมากเลยนะคะ
ครับ
แต่ละจุดค่ะให้บริการอะไรบ้างคะ
ก็จุดแรกคือเป็นการจุดที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการที่จะให้คำแนะนำ
ค่ะ
รวมทั้งให้การทดสอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทักษะด้วยนะครับ
หมายถึงว่าเมื่อตัวน้องๆเองเนี่ยมีความปรารถนาที่อยากจะสมัครในงานประเภทไหนก็มาลองทดสอบดูก่อนว่าตัวเราเหมาะไหมถนัดหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ขีดความสามารถเขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับจบคือตรีคือพื้นฐานนะครับแต่ว่ามีขีดความสามารถที่ต้องเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับซึ่งทางจะมีผู้ที่ให้คำแนะนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นวันนี้มีมาผู้มารับบริการเยอะทีเดียวเดี๋ยวขอลองพูดคุยด้วยสักท่านได้ไหมคะสวัสดีค่ะ
ได้ ครับได้ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อสุวัชชัยชื่นฉ่ำครับ
ค่ะวันนี้มารับบริการอะไรที่ศูนย์คะ
ตอนนี้มาสมัครงานครับ
โอ้มาสมัครงานอะไรเอ่ย
การตลาดครับ
ค่ะแล้วตรงจุดนี้ค่ะเราได้เข้าไปใช้นะคะประโยชน์ยังไงบ้างกับระบบต่างๆที่เตรียมไว้ให้ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวครับ แล้วก็ประวัติการศึกษา แล้วก็ทักษะพิเศษครับ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาที่นี่ครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นหน่วยงานรัฐนะครับ มีความน่าเชื่อถือสูงครับ
นะคะตรงนี้เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญเลยไหมคะในเรื่องของการหางานค่ะ
ใช่ ครับ ฮะ
นะคะแล้วพอกรอกเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อไปครับ
พอกรอกเสร็จแล้วครับ เราก็จะไปค้นหางานครับว่ามีงานตัวไหนที่สามารถเหมาะสมกับเราได้บ้างครับ ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่ให้บริการในขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะอันนี้ยังอยู่ฐานที่1 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องขยับไปที่ฐานที่ 2 งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูฐานที่2สักนิดนึงขอบคุณนะคะขอให้โชคดีได้งานทำที่ถูกใจค่ะ
ใช่ครับฐานที่สองครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> นะคะฐานนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีคะก็จะมีเป็นเหมือนกับตัวอย่างที่จะให้ได้ทำการทดสอบไหมคะนะคะเป็นแบบฟอร์มว่าฉันชอบเรียนวิชาที่สามารถใช้ทำมาหากินเลี้ยงชีพได้จริงเป็นสำคัญเพื่อให้ตอบ
เราต้องมาดูกันว่าความสนใจความถนัดแล้วก็ความมั่นใจเนี่ยที่น้องทำอะค่ะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมแล้วก็มีโอกาสที่จะประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
ค่ะผลที่ได้ออกมาก็จะสามารถจะนำไปใช้ในการตัดสินใจเลือกงานได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจค่ะจะบ่งบอกในเรื่องของบุคลิกภาพอะค่ะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็หรือว่าน้องบางคนเช่นถ้าอยากทำวิศวกรอาจจะต้องเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะช่วยแนะนำให้ว่าถ้าอยากทำจริงๆเนี่ยจะต้องเพิ่มเติมในส่วนไหนบ้างหรือว่าขาดในส่วนไหนบ้างหรือส่วนไหนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยควรที่จะผลักดันในเรื่องไหนบ้าง
ค่ะอาจจะมีบางรายไหมคะท่านรัฐมนตรีที่จบปริญญาตรีมาแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากจะทำอะไรค่ะ
ที่เข้าเดินเข้ามาลงทะเบียนนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับและในบทนี้เรามีทั้งแมทชิ่งให้กับผู้ประกอบการ2,000 กว่ารายนะครับ
ค่ะ
และจริงๆคือ สามารถมีงานทำอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่ารายนะครับแล้วก็ยังมีระบบไลน์นะครับระบบไลน์ซึ่งโครงการไลน์เนี่ย ในช่วง ในช่วงนี้ก็มีคนเข้าระบบรายกว่า 300,000 คนแต่เป็นปริญญาตรีอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าคน
ค่ะหมายถึงว่าไม่ต้องมาที่ศูนย์ก็ได้แต่เราให้บริการก็คือสามารถจะเข้าไปในไลน์
นะครับ ใช่ครับใช่ ได้ครับได้ครับ
ค่ะนะคะเราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างสำหรับการมีศูนย์นี้เพื่อที่จะทำให้นะคะผู้ที่จบการศึกษามาแล้วสามารถจะมีงานทำใน
อย่างน้อยก็ทำให้น้องๆปริญญาตรีที่ยัง ต้องการที่จะเข้าสู่
ค่ะ
ระดับแรงงานได้เข้ามีจุดที่เขาจะมานะครับแล้วก็เพื่อจะให้เขาได้ ปรึกษาหารือนะครับเพิ่มทักษะเพิ่มเติมหรือกฎหมายบางอย่างเขาอาจจะไม่รู้นะครับรวมทั้งประกันสังคมในเขาได้รู้ตรงนี้นะครับนะครับ
ค่ะ นะคะ มาถึงฐานที่3นะคะชื่อน่ารักมากเลยค่ะจับคู่ตำแหน่งงานนะคะฐานนี้ช่วยอำนวยความสะดวกยังไงคะ
เป็นการแมทชิ่งระหว่างผู้ประกอบการ ในที่ว่างกับน้องๆที่ค้นหาตำแหน่งที่ตรงใจที่สุดนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมเรียกว่า มีตำแหน่งว่างทั้งหมดทั้งปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 300,000 อัตรานะครับ แล้วก็ถ้าป.ตรีเนี่ยนะครับอยู่ที่วัน 90,000 กว่านะครับตั้งแต่ต้นปีทั้งหมดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการรับสมัครป.ตรีเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการนี้กว่า 60,000 คนนะครับแล้วก็สามารถบรรจุงานได้กว่า 50,000 คน
โอ้โห
นะครับไม่น้อยทีเดียวนะครับนะครับ
ค่ะ นะคะก็ผ่านระบบในการที่จะได้เป็นการทำให้นายจ้างแล้วก็ลูกจ้างได้เจอกันนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ก็มีหลายท่านนะคะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอด
ใช่ครับแน่นอนครับ
นะคะจากฐานที่3ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฐานที่4ค่ะนั่นคือฐานอะไรเอ่ยคะ
เป็นการ ให้คำปรึกษาเพิ่มเติมเรื่องของการที่จะพัฒนาขีดความสามารถต่อไปรวมทั้งอาจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเพื่อทำงานเนี่ยมีกฎหมายเรื่องแรงงานรวมทั้งเข้าสู่ของประกันสังคมถือว่าสำคัญมากครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีแรงงานที่ เข้าสู่ประกันสังคมอยู่ที่ 15 ล้านคน นะครับถือว่าจะไปรับการคุ้มครองแต่การ ทำงานการเจ็บป่วยต่างๆนะครับหรือว่าทุพพลภาพตายก็จะดูแลนะครับก็แต่เราต้องมีการชำระ
ค่ะ
จาก แรงงานส่วนหนึ่งผู้ประกอบการส่วนหนึ่งและก็รัฐบาลส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
นะครับ
จะเห็นว่าตรงนี้มีเลือกหลักสูตรฝึกอบรมให้ฟรีด้วย
ใช่ครับ
นะคะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้นี่มาตั้งใจจะพัฒนาทักษะด้านไหนคะ
สนใจภาษาค่ะภาษาจีน
อ๋อภาษาจีนซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากอ๋อมีเปิดฝึกอบรมด้วยภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษแล้วก็นี่เลยค่ะถือว่าสำคัญมากๆที่ผู้ที่จบมาแล้วจะทำงานจะต้องได้รับการดูแล
ครับ ทางกฎหมาย
ก็ ค่ะคุ้มครองแรงงานสวัสดิการ
ใช้เรื่องเกี่ยวเรื่องของการเรื่องค่าจ้างเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆหรือเวลาที่พักนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆอันนี้เป็นกฎหมายที่ให้ความคุ้มครอง นะครับ ต้องได้ค่าจ้างที่เป็นธรรมนะครับรวมทั้งที่ระบบที่จะเข้าสู่ประกันสังคมนะครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาขอคำแนะนำได้เลย
ครับบางที น้องๆไม่ทราบว่าพอทำงานต้องมีการคุ้มครองอย่างไรก็นี่จะเป็นการที่แนะนำว่าเขาจะ
ค่ะ
มีกฎหมายของรัฐบาลในคุ้มครองเขา
ดังนั้นไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การช่วยในการที่จะหางานอย่างเดียวแต่เป็นการดูแลแรงงานทั้งระบบ
นะครับ ทั้งกระบวนการเลยครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับการอัตราที่ว่าง เพิ่มทักษะในการทำงาน ทำงานแล้วมีกฎหมายคุ้มครอง ทำงานและมีหลักประกันสังคมนะครับอันนี้เป็น4กระบวนการที่สำคัญมาก
ค่ะ โอ้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผู้ที่มาใช้บริการนะคะที่ Job Ready Center แห่งนี้แล้ววันนี้ได้งานทำแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
น้องแพตตี้หรือนางสาวอรพิษเจริญสุข เป็นหนึ่งผู้ว่างงานที่มาลงทะเบียนสมัครงานกับศูนย์ที่นี่มีงานทำหรือ Job Ready Center ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามนโยบายของกระทรวงแรงงาน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา จากประสบการณ์ที่เคยผ่านการทำงานบริษัทเอกชนในกรุงเทพมหานครมาเกือบ1 ปีทำให้น้องแพตตี้ถูกเรียกเข้าสัมภาษณ์งานกับผู้ประกอบการโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ และด้วยคุณสมบัติที่ตรงกับตำแหน่งที่ว่างทำให้น้องแพตตี้ได้รับการจ้างงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของโรงแรม ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่เพียงแต่ได้งานตรงกับความต้องการของตนเองแล้ว ยังได้ทำงานในสถานประกอบการใกล้บ้านอีกด้วย
หนูอะค่ะเป็นคนที่ติดตามเว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ ก็ เห็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าจะมีการเปิดศูนย์ที่นี่มีงานทำนะคะ ก็เลยเข้ามาที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอะไรที่แบบว่าพี่ๆดูแล take care ดีมากค่ะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ประจำทุกจุดเลยเนาะแล้วก็ให้คำแนะนำเราตลอดค่ะ ตั้งแต่ first step นะคะ ที่แบบว่าจะต้องไปดูว่า มี list รายการงานอะไรบ้าง
น้องแพตตี้เล่าว่าการเข้ามาลงทะเบียนสมัครงานกับศูนย์ที่นี่มีงานทำไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด เพราะที่นี่มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์คอยดูแลให้คำแนะนำทุกขั้นตอน จากนั้นทางศูนย์ที่นี่มีงานทำก็จะดำเนินการคัดเลือกเพื่อจับคู่ลูกจ้างนายจ้างที่เหมาะสม ที่ผ่านมาได้มีผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามายื่นความต้องการแรงงานในตำแหน่งงานที่ว่างต่างๆ ผ่านศูนย์ที่นี่มีงานทำสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่กว่า 150 แห่ง ซึ่งผู้ประกอบการเหล่านี้เชื่อว่า ศูนย์แห่งนี้จะช่วยคัดกรองคุณสมบัติของผู้ต้องการตำแหน่งงาน ให้เหมาะสมและตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการ
สะดวกต่อสถานประกอบการด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะทำให้ ผู้สมัครนะคะน้องๆที่จบเป็นนักศึกษาจบใหม่นะคะ จบใหม่เขาที่จะสรรหางานนะคะ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็หลากหลาย ที่ตรงกับสาขาเขาเรียน
<laughs> จุดเด่นของศูนย์ที่นี่มีงานทำสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ การนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างแอปพลิเคชัน LINE และ Facebook มาเป็นสื่อกลางในการประสานงานระหว่างผู้ต้องการตำแหน่งงาน ศูนย์ที่นี่มีงานทำและผู้ประกอบการที่ต้องการแรงงาน
เราสามารถผ่านช่องทางนี้ได้ไวที่สุดนะคะในการติดต่อนะคะในการหางานทำซึ่งคิดว่ามันจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ น้องๆเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตที่ว่างงานหรือผู้ว่างงานอื่นๆทั่วไปนะคะที่เขาอยากมาใช้บริการ
ในช่วงระยะเวลาเพียงเดือนเศษที่ผ่านมา ผู้ที่ลงทะเบียนสมัครงานไว้กับศูนย์ที่นี่มีงานทำสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ ได้งานทำไปแล้วกว่า 300 คน จากจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนไว้ประมาณ 1,000 คน นับได้ว่าศูนย์ที่นี่มีงานทำช่วยอำนวยความสะดวกในการหางานทำและจัดหาแรงงานที่มีคุณภาพให้กับผู้ประกอบการ
โอ้โห ได้เห็นแบบนี้แล้วนะคะท่านรัฐมนตรีคะถ้าน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมสนใจค่ะ อยากจะมาใช้บริการที่ศูนย์นี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ศูนย์นี้เราเปิดทั่วประเทศนะครับ เชิญศูนย์ด้วยกันนะครับ ที่กรุงเทพก็ที่กระทรวงเลยนะครับที่ดินแดงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่พิษณุโลก นะครับ แล้วก็ไปทางภาคกลางก็เราที่ชลบุรีระยองนะครับ ไปที่สุราษฎร์ธานี ไปที่สงขลาอีสานก็ที่ขอนแก่นโคราชครับนะครับ
ค่ะ มีหมายเลขสายด่วนไหมคะ ถ้าหากว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามค่ะ
ก็มาที่ 1506 สอบถามได้นะครับ
นะคะ วันนี้ 11 แห่งทั่วประเทศนะคะ ที่คุณผู้ชมเองสามารถที่จะเดินเข้าไปเพื่อจะสอบถามรายละเอียดค่ะ แล้วก็มารับบริการที่ต้องบอกว่าครบวงจรมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะ
สวัสดีครับ
ได้มาเห็นความทันสมัยของที่ศูนย์นี้แล้วนะคะแหมจะให้ย้อนกลับไปปริญญาตรีแล้วมาสมัครงานใหม่ได้ไหมคะเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์นะครับช่วงนี้ผมรับหน้าที่ต่อจากพิทิพย์ชนรัศมีนะครับจะพาคุณผู้ชมมาดูความต้องการในตลาดแรงงานกันนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่บริษัทไทยสแตนเล่การไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็บุคคลข้างผมนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากประธานกรรมการของบริษัทนี้นะครับคุณอภิชาติลีอิสระนุกูลนั่นเองครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้
ครับยินดีครับ
ให้เกียรติเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มาติดตามความต้องการในตลาดแรงงานด้วยนะครับ
ครับ
เด็กจบใหม่ปริญญาตรีก็จะบอกว่าเอ๊ะหางานยากแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของผู้ประกอบการของบริษัทเองเนี่ยเรามีความต้องการน้องๆมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของอุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะเศรษฐกิจประเทศไทยเราเติบโตนะครับประมาณ 4.5% นะครับ
ครับ
ฉะนั้นอุตสาหกรรมรถยนต์เราก็เติบโตด้วยฉะนั้นความต้องการยังมีเยอะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพนักงานระดับปริญญาตรี
ครับ
นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับเรามีการ รับทั้งสิ้นประมาณ 59 คน กับปีนี้ 8 เดือนแรกนี่ผมรับมาแล้ว 66 คน
ครับผม
นะครับนี่ยังไม่หมดปีนะฮะฉะนั้นความต้องการยังมีเยอะมาก
ครับแล้วเราใช้ช่องทางไหนบ้างครับในการที่จะไปพูดคุยหรือว่าไปหาน้องๆที่เขามีความต้องการจะทำงานร่วมกับเราแล้วก็มาแมทช์กับความต้องการของเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับโดยปกตินะครับเราใช้อยู่ 3 ช่องทาง
ครับ
ครับช่องทางแรกก็คือเราไปที่มหาวิทยาลัยโดยตรงเลยนะครับเราไปตั้งบูธนะครับเรามีการแจกแผ่นพับนะฮะสุดท้ายเขาสนใจปั๊บเนี่ยเขาจะสแกนผ่าน
ครับ
QR code เข้ามา
อ๋อ
ครับอันนี้คือช่องทางที่1นะครับช่องทางที่2ก็คือเราไปที่จัดหางานจังหวัดนะครับก็ถือว่าเราได้รับบริการจากกระทรวงแรงงานดีมากเลย
อืม ครับ ครับ
นะครับเรามีความต้องการปั๊บเราจะฝากความต้องการไว้แล้ววันหนึ่งพอมีคนมาสมัครที่ศูนย์นะเขาก็จะแจ้งเรามา ก็พยายามจับแมทชิ่งกันนะครับแล้วก็ช่องทางที่3ก็คือเรามีการรับสมัครผ่านทางด้านอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับฉะนั้นทางโลกออนไลน์นี่ถือเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับผมล่าสุดนี้เนี่ยเรามีการเปิดศูนย์ที่นี่มีงานทำโดยกระทรวงแรงงานศูนย์แห่งนี้เนี่ยมองดูแล้วเนี่ยจะมาช่วยเราในการหาคนที่ใช่มาทำงานกับเราได้อย่างไรบ้าง
นะครับ ครับ ผมว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยจากเดิมนะฮะเรามีพื้นฐานข้อมูลอยู่เฉพาะในจังหวัดปทุมธานี
ครับ
แต่จากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีพื้นฐานข้อมูลจากทั้งประเทศเลย
โอ้ครับ
นะครับซึ่งผมว่ามันดีทั้งฝ่ายบริษัทด้วย
อืม
นะครับมันดีทั้งฝ่ายลูกจ้างด้วยนะครับลูกจ้างก็คือมีข้อมูลของบริษัทที่ต้องการเขาทั้งประเทศ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันของเราเองนะครับเรามี ข้อมูลของคนที่ต้องการทำงานกับเราทั้งประเทศเหมือนกัน
ครับผม
ฉะนั้นผมเชื่อว่ามันเป็น database ที่มีความสำคัญมากนะครับ
ครับการจับคู่ก็จะง่ายขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ง่ายขึ้นครับ ครับผมยินดีครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันต่อครับกับน้องๆนะครับที่เข้ามาทำงานที่นี่สำหรับคนที่ใช่ได้มีโอกาสมาทำงานที่ชอบแล้วพวกเขารู้สึกอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขาเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับน้องไฟและน้องแอลนะครับเป็นวิศวกรหนุ่มหล่อสาวสวยไฟแรงนะครับที่บริษัทไทยสแตนลีย์แห่งนี้นั่นเองครับน้องๆสวัสดีครับ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ3 เดือนที่ผ่านมาหน้าที่ของเราทำอะไรบ้าง
ก็ในส่วนของแอลเองนะคะก็จะดูแลเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานนะคะของบริษัทค่ะดูภาพรวมดูรักษา KPI ของบริษัทค่ะ
นะครับ
ครับส่วนของผมนะครับก็จะเป็นการวางแผนการผลิตแล้วก็ ปรับปรุงสายการผลิตครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพการผลิตเพิ่มขึ้นครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับช่องทางในการสมัครนี่นะครับมาทางไหนครับผม
อย่างของแอลเองนี่ก็คือบริษัทจะไปตั้งบูธรับที่มหาลัยเลยค่ะ
ครับ ผมและสำหรับเพื่อนๆคนอื่นล่ะครับที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์กับบริษัทที่เขาไปเปิดพื้นที่ในมหาลัยของเราเนี่ยนะครับหรือว่าปกติปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนเขาประสบปัญหาในการหางานบอกเล่าหน่อยครับว่าเพื่อนๆเราเนี่ยเจอเรื่องอะไรกันมาบ้าง
ก็อย่างเพื่อนนะคะของแอลที่เคยคุยกันมาถามกันมาค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าไม่รู้ว่าสมัครงานผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วบริษัทเขาจะได้รับเรซูเม่หรือประวัติส่วนตัวของเราหรือเปล่าทำให้บางทีไม่แน่ใจอะค่ะว่า เราจะได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็มีความกังวลเกิดขึ้น
ครับ ตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานเองโดยรัฐบาลนะครับ ก็มีการเปิดศูนย์ที่นี่มีงานทำคิดว่าศูนย์นี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ซึ่งมีปริญญาตรีกำลังจะหางานอย่างไรบ้างครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นช่องทางสำคัญเลยที่ทำให้แบบเราสามารถเลือกที่จะสมัครได้ตำแหน่งไหนงานอะไรอะไรครับแล้วก็บริษัทที่ต้องการได้ด้วยครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของน้องรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ แล้วก็สะท้อนความเห็นถึงการทำงานในยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับคุณผู้ชมทั้งผู้ประกอบการเอง หรือว่าทางฝั่งของประชาชน ซึ่งมีปริญญาตรีและอาจจะไม่ได้มีงานทำนะครับ อย่าลังเลใจนะครับ ไปติดต่อขอความช่วยเหลือได้ใช้บริการได้นะครับ ศูนย์ที่นี่มีงานทำของกระทรวงแรงงาน หรือว่าไปยังที่สำนักงานจัดหางาน ซึ่งมีอยู่ในทุกพื้นที่นะครับ ทุกเขตในจุดที่คุณผู้ชมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โดยกระทรวงแรงงานครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ที่นี่มีงานทำประชารัฐร่วมใจ เพื่อคนไทยมีงานทำครับ วันนี้ผมนิวแล้วก็น้องแอลน้องไฟลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ